สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับสวัสดีนะครับผมนายตระกูลเครือชัยนันท์นะครับ
ครับก่อนหน้าที่จะได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ดาวอินคาเนี่ยไม่รู้ว่าคุณพี่ตระกูลเนี่ยนะป่วยเป็นอะไรครับ
ผมป่วยเป็นโรคริดสีดวงทวารนะครับก็ทีนี้มันทรมานเวลาเข้าห้องน้ำนะครับก็
เป็นนานไหมครับเป็นนานไหม
เป็นประมาณปีหนึ่งครับ
เห็นว่าทรมานมากเลยเนาะ
ทรมานมากแล้วทีนี้มันมีเดือยออกมาด้วย
อืมครับ
ก็พอดี ได้มารู้จักกับสตาร์ดาวอินคานะครับโดย
ดาวอินคาตัวนี้เนาะ
เนี่ยครับชุดนี้นะครับ
ครับผมครับ
ผมกินไปประมาณ3กระปุก
อ๋อครับผม
มันก็ที่เป็นเดือยนี้ก็หายไปเลยนะครับ
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
ครับผม
ครับผม
หายไปแล้วทีนี้มัน ความระคายเคืองอะไรทีนี้ก็กินอะไรก็ได้นะครับมันก็
อืมครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจเนาะมาซื้อไปเพื่อแนะนำเนาะ
ใช่ครับผมก็เลยตัดสินใจแล้วก็เลยร่วมทำธุรกิจกับ
ครับ
บริษัทโบสตาร์นะครับ
ครับแล้วอยากแนะนำนิดนึงว่านะถ้าเกิดว่าเจอคนที่มีปัญหาแบบเหมือนเราเนี่ยนะครับแนะนำเขานิดนึงครับผม
แนะนำก็คือแบบ ให้
ทดลองกินเลยเนาะ
ทดลองกินเลยเพราะว่ามันเป็นอาหารเสริมครับเป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
ธรรมชาตินะครับคือมันไม่มีอะไรที่จะเสียหายต่อร่างกายเรามีแต่เกิดประโยชน์แล้วก็ทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ย ดีขึ้นนะครับครับผม
ดีขึ้นอ๋อสุดยอดเลยเนาะ
ครับผมครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับนะครับสุดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับครับ ครับครับขอบคุณมากครับ